อภินิหารของหุ้นที่ถูก Corner เหตุการณ์ในตลาดหุ้นช่วงเร็วๆนี้และโดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาที่หุ้นขนาดใหญ่และใหญ่มากอย่างน้อยสองตัวมีราคาปรับตัวขึ้นเกือบถึงเพดานที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวโดยที่บริษัทไม่ได้มีข่าวอะไรเป็นพิเศษว่าที่จริงในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นใหญ่และกลางหลายๆตัวก็มีการปรับตัวขึ้นสูงมากและบางตัวก็ปรับขึ้นถึงเพดานในวันเดียวอยู่บ่อยๆโดยที่ไม่ได้มีข่าวหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นพิเศษ อาการที่เกิดขึ้นนั้นผมลงความเห็นว่าหุ้นเหล่านั้นอาจจะถูก Corner หรือถูกต้อนเข้ามุม เพราะหุ้นถูกซื้อด้วยเม็ดเงินจำนวนมหาศาลเมื่อเทียบกับ free float หรือหุ้นที่หมุนเวียนซื้อขายกันในตลาดส่งผลให้ราคาปรับตัวขึ้นไปแรงมากโดยไม่ได้อิงกับมูลค่าที่แท้จริงที่คิดจากผลประกอบการของบริษัทในอนาคต แต่ราคาขึ้นไปเพราะคนซื้อที่เป็นนักเก็งกำไรที่เข้ามาซื้อเพราะคิดว่าหุ้นจะต้องขึ้นต่อไป ส่วนคนแรกๆที่เข้าไปซื้อนั้นอาจจะมองจากพื้นฐานของกิจการเมื่อเทียบกับราคาหุ้นที่ยังอาจจะไม่แพงก็ได้หรือบางที ซึ่งอาจจะมากกว่าก็คือเข้าไปปั่นโดยการกระชากราคาและซื้อหุ้นต่อเนื่องจนหุ้นเหลือน้อยลงและราคาวิ่งขึ้นไปเร็วและแรงขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดก็ดึงดูดนักเล่นเก็งกำไร ซึ่งมีอยู่มากมายในตลาดหุ้นไทยเข้ามาร่วมวงเล่นผลก็คือหุ้นวิ่งทะลุฟ้าราคาหุ้นที่ถูก Corner นั้นจะไปถึงไหน ผมคงบอกไม่ได้แต่อยากเล่าประวัติศาสตร์ของหุ้นโฟล์คสวาเกนในตลาดหุ้นเยอรมันในช่วงปลายปี สองพันแปด ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตตลาดหุ้นทั่วโลก ในช่วงนั้นหุ้นโฟล์คกลับไม่ตกลงมาเนื่องจากเจ้าของแอบ เข้าไปช้อนซื้อไว้จำนวนมากเพื่อหวังจะเทคโอเวอร์ซึ่งจะต้องมีหุ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันนักลงทุนจำนวนมากก็เข้าไปขาย short sell เนื่องจากเห็นว่าราคาหุ้นยืนอยู่ได้แบบไม่สมเหตุผลเพราะหุ้นทั่วโลกกำลังเจ๊ง เฉพาะอย่างยิ่งหุ้นรถยนต์จนถึงวันหนึ่งเมื่อบริษัทผลิตรถพอร์ชซึ่งเป็นเจ้าของต้องประกาศตัวว่ากำลังเทคโอเวอร์ คนที่ขาย short sell ซึ่งมีจำนวนประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด แต่หุ้นที่ยังหมุนเวียนในตลาดที่พอจะให้ซื้อได้นั้นมีแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ทำให้คนทำ short sell ตกใจต้องรีบแย่งกันซื้อหุ้นปิดสถานะ short ซึ่งทำให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวและก็วิ่งต่อไปอีกในวันต่อๆมาจนหุ้นทะลุเกือบ หนึ่งพัน ยูโรจากราคาประมาณ สองร้อย ยูโรไม่กี่วันก่อนหน้านั้น และนั่นทำให้หุ้นโฟล์คสวาเก้นกลายเป็นหุ้นที่มีมูลค่าตลาดหรือ Market Cap ใหญ่ที่สุดในโลกและใหญ่กว่าหุ้น เอ็กซอน ปิโตรไชน่า และ ไมโครซอฟท์ มีมูลค่าหรือ Market Cap สี่ร้อยยี่สิบ พันล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สิบสองจุดหก ล้านล้านบาทไทยในเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นหุ้นโฟล์คก็ตกลงมาอย่างแรง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพอสต้องยอมขายหุ้นให้กับคนที่ทำ short sell ไว้เพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร และเมื่อทุกอย่างผ่านไปและสถานการณ์ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมรวมถึงราคาหุ้นในที่สุดพอสเอง ซึ่งเป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะทำ corner หุ้นเองและในเวลาอันสั้นไม่กี่วันก็น่าจะรวยมหาศาลระดับโลกก็ล้มละลายส่วนสำคัญน่าจะมาจากการที่ต้องกู้เงินมหาศาลเพื่อเข้าไปซื้อหุ้นโฟล์ค ในด้านของนักลงทุนหรือนักเก็งกำไรเองนั้น ต่างก็ขาดทุนหนักอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน กองทุนโดยเฉพาะ hedge fund หลายแห่งจะต้องจำเป็นบทเรียนไปตลอดชีวิต และทั้งหมดนี้ก็คือ อภินิหารของหุ้นที่ถูก corner ซึ่งในกรณีนี้น่าจะไม่ผิดกฎหมายอะไรเลยเพราะทุกอย่างอยู่ในเกม แม้ผลมันจะออกมาเหมือนกับการปั่นหุ้นอย่างร้ายแรงเพราะราคาหุ้นผิดไปจากราคาที่ควรจะเป็นมากโดยที่ไม่น่าจะหาเหตุผลทางพื้นฐานใดๆมารองรับได้กลับมาที่ตลาดหุ้นไทยบ้างหุ้นหลายๆตัวที่ผมคิดว่าถูก corner ในระยะไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นมีวิวัฒนาการที่มีขนาดใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆอานิสงส์จากการที่ประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆซึ่งก็ทำให้คนที่ทำร่ำรวยขึ้นมหาศาล พวกเขาจึงสามารถเพิ่มขนาดของหุ้นที่ทำให้ใหญ่ขึ้นจนสามารถ corner หุ้นขนาดกลางๆให้กลายเป็นหุ้นแสนล้านบาทได้ความสำเร็จนั้นจริงๆก็ต้องบอกว่าเพราะตลาดหุ้นไทยมีสภาวะแวดล้อมที่เอื้อให้การทำ corner นั้นง่ายขึ้นมาก ประการแรกก็คือมันไม่ผิดกฎหมาย ทุกครั้งที่มีการตรวจสอบโดยตลาดหลักทรัพย์ก็จะไม่พบความผิดปกติของการซื้อขายหุ้น สองก็คือการซื้อขายหลักทรัพย์เก็งกำไรในระยะเวลาสั้นๆไม่เสียภาษีจากกำไรรวมทั้งค่าธรรมเนียมการซื้อขายหุ้นก็ต่ำมากสำหรับรายที่ซื้อขายหุ้นจำนวนมาก สามก็คือเรามีการใช้เลเวอเรจ หรืออาศัยการกู้ในระดับที่สูงมากตัวอย่างรวมถึงการทำบล็อกเทรดที่ทำให้สามารถเพิ่มวงเงินการซื้อหุ้นได้เป็นสิบเท่าเป็นต้นสี่ก็คือบริษัทจดทะเบียนจำนวนมากนั้นมีหุ้นที่ซื้อขายหมุนเวียนค่อนข้างต่ำส่วนหนึ่งก็คือเป็นหุ้นขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับเม็ดเงินลงทุนของนักลงทุนรายใหญ่ และในกรณีของหุ้นขนาดใหญ่เองนั้น ก็ยังมีหุ้นที่มีฟรีโฟลตต่ำอยู่จำนวนหนึ่ง อาจจะเนื่องจากเป็นบริษัทลูกของบริษัทหรือสถาบันขนาดใหญ่ที่จะไม่ขายหุ้นออกเพียงเพราะราคาหุ้นขึ้นมามากทั้งจากในและต่างประเทศ ข้อสุดท้ายและน่าจะเป็นสภาวะที่สำคัญที่สุดก็คือการเข้ามาของนักลงทุนใหม่ๆที่มีเงินสดมากแต่ไม่มีหนทางการลงทุนอื่นที่ดีและสะดวกเท่ากับตลาดหุ้น พวกเขาเป็นคนรุ่นหนุ่มสาวที่มองหาการลงทุนที่จะให้ผลตอบแทนที่รวดเร็วและไม่ต้องการรอคอย ดังนั้นพวกเขาต้องการหุ้นร้อน ที่มีสภาพคล่องสูงที่พร้อมจะซื้อขายทำกำไรได้ทันทีในอัตราที่สูงลิ่ว และในภาวะแบบนี้หุ้นที่ถูก corner ก็เป็นหุ้นที่ใช่เลย ความร้อนแรงของการ corner หุ้นนับถึงวันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะใกล้ถึงจุดสุดยอดเดิมทีนั้นดูเหมือนจะมีกฎอย่างหนึ่งว่าเวลาจะ corner หุ้นตัวไหนคนที่ทำหรือเป็นคนเริ่มต้นแบบหวังผลก็มักจะเน้นว่าจะต้อง คุยกับเจ้าของหรือผู้บริหารให้ชัดเจนก่อนว่ากิจการต้องดีแน่นอน สตอรี่จะต้องขายได้ ผู้บริหารจะต้องร่วมมือในการเชียร์หรือให้ข้อมูลที่ดีเลิศ บางทีก็ต้องยอมขายหุ้นล็อตใหญ่บางส่วนให้กับคนที่ทำในราคาตลาดขณะนั้น และที่สำคัญก็คือเมื่อเริ่มทำแล้วก็ต้องไม่ขายหุ้นสวนลงมา ถ้าจะให้ดีเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มเพื่อแสดงความมั่นใจ หลังจากหุ้นขึ้นและ ปิดตลาดแล้วการขายก็ควรขายให้กับสถาบันที่จะถือยาวเท่านั้น ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะเมื่อถึงวันนั้นนักวิเคราะห์ก็จะออกมาเชียร์หุ้นกันอย่างเต็มที่ ในขณะนี้ ผมคิดว่าการคุยกับผู้บริหารและการทำคำมั่นสัญญาต่างๆดังที่กล่าวน่าจะมีความจำเป็นน้อยลงส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะบริษัทเป้าหมายนั้นใหญ่ขึ้นการพบผู้บริหารระดับสูงสุดยากขึ้นหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาก็อาจจะมองถึงโครงสร้างต่างๆของบริษัทและหรือหุ้นว่ามีลักษณะที่เอื้ออำนวยให้เข้าไปเล่นแบบ corner หุ้นได้มากน้อยแค่ไหน เช่นการดูว่าใครเป็นเจ้าของบริษัทหุ้นมี free float มากน้อยแค่ไหน การดูเรื่องของผลประกอบการในอนาคตเองก็อาศัยการวิเคราะห์จากสถานการณ์และผลงานในอดีตของบริษัทเป็นต้นเมื่อได้ข้อมูลพร้อมแล้วเขาก็อาจจะเริ่มลงมือซื้อหุ้นนำและถึงจุดหนึ่งก็อาจจะต้องกระชาก เพื่อให้นักลงทุนในตลาดจับตามอง หลังจากนั้นถ้าจุดติดทุกอย่างในกระบวนการของการ corner ก็จะตามมาโดยอัตโนมัติ ปัญหาต่อไปก็คือการออกของหรือขายหุ้นทิ้ง ซึ่งจะเป็นศิลปะที่ต้องฝึกฝนกันมาก เพราะบ่อยครั้งการทำให้หุ้นขึ้นนั้นบางทีก็ไม่ยากเท่ากับการขายหุ้นจำนวนมากให้ได้ราคาสูงและไม่ตกลงมาก่อน ผมเองไม่เคยคิดที่จะ corner หุ้นเลย ทุกครั้งที่ซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ซื้อมากเกินไปจนกลายเป็นการ corner โดยปริยาย ผมคิดว่าการเข้าไปมากเกินไปนั้นก็มีความเสี่ยงสูงเพราะถ้าพลาดก็อาจจะติดหุ้นยาว นอกเหนือจากนั้นผมเองคิดว่าการทำกำไรมากๆในกรณีที่หุ้นขึ้นสูงแล้วเราขายไปแต่สุดท้ายหุ้นตกกลับลงมาและทำให้คนที่เข้ามาซื้อหุ้นในราคาสูงขาดทุนหนักนี่เป็นเรื่องที่ขัดกับความรู้สึกที่ว่า เราไปกินเงินคนอื่นแทนที่เราจะได้ผลตอบแทนจากผลงานของบริษัทเป็นหลักผมชอบยึดคติว่าถ้าเราจะรวยเราควรจะรวยจากการที่บริษัทที่เราเลือกทำผลงานได้ดีมากกว่าสุดท้ายนี้ผมเองก็ได้แต่มองดูว่าพัฒนาการ ของการ corner หุ้นรอบนี้จะไปถึงไหนเป็นไปได้ว่าเราอาจจะเจอหุ้นขนาดกลางๆกลายเป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นไทยแบบเดียวกับหุ้นโฟล์คสวาเจนก็ได้แต่สิ่งที่ผมมั่นใจก็คือเมื่อ corner แตก ซึ่งก็คงจะเกิดขึ้นในวันใดวันหนึ่งคนที่เข้าไปเล่นก็จะขาดทุนมหาศาลและจะต้องจำไปตลอดชีวิตและผมก็เชื่ออีกเช่นกันว่า กระแสการ corner ในตลาดหุ้นไทยก็คงจะต้องซบเซาลงและอาจจะต้องรออีกนานกว่ามันจะกลับมาอีกครั้งปัญหาของผมก็คือไม่รู้ว่าทุกอย่างที่พูดถึงนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่